สวัสดีครับผมวันนี้ ได้ทำการเปลี่ยนคาปาซิเตอร์ ทรานอคูสติก กีตาร์โปร่งไฟฟ้านะครับผมเป็นของคาซูกินะครับ นี่คาปาซิเตอร์ของเดิมมัน อยู่ประมาณ สิบโวลต์ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ฟารัดครับผมผมเปลี่ยนเป็น สิบหกโวลต์ สิบหกโวลต์ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ฟารัดสองอันนะครับผม พอเวลาเราดีดแรงๆนี่เสียงมันจะ drop มันจะตัดนะครับผมเลยใส่คาปาไปสองอัน เพิ่มความหน่วงไม่ให้เสียงมันตัดเวลาเราเล่นแรงๆครับผม สำหรับสายที่เล่นแรงๆแล้วมันเสียงมันตัดครับเปลี่ยนคาปาซิเตอร์นะครับผม ก็ช่วยได้ดีขึ้น กว่าเดิมอยู่ครับ ใส่ไปสองอัน นี่นะครับผม สิบหกโวลต์ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ฟารัดสอง สองอัน ตัวเดิมเล็กๆเอง เปลี่ยนใหม่ครับผม สาย modify จัดไปครับผม ขอบคุณมากครับ